ชายผู้นั้น สาปหม่อมฉันทั้งที่หม่อมฉันไม่มีความผิดอันใด
สร้างสถิติเป็นละครช่องทีวีดิจิทัลที่เรตติ้งสูงถึงห้าจุด
ข้าจักมีเงินยอมยกให้
ข้าให้คำมั่น
สี่ ด้วยความเข้มข้นของละครพิศวาสเนื้อหาผูกปมการแก้แค้นข้ามภพของวิญญาณนางรำซึ่งถูกชายคนรัก
ว่าจะดูแล จนกว่าชีวิตจะหาไม่
จากนี้
ลวงมาสังหารเพื่อให้เป็นวิญญาณเฝ้าสมบัติแผ่นดิน
เขา กลับได้เวียนว่ายตายเกิดและชดใช้กรรมเยี่ยงปุถุชนทั่วไป
หากละครที่สร้างจากบทประพันธ์ในชื่อเดียวกันของทมยันตี
เนี่ยเหรอ
กลับถูกตั้งข้อสังเกตจากนักวิชาการผ่านโลกโซเชียล
คนที่หม่อมฉันรัก
ว่าพล็อตเรื่องคล้ายกับนิยายปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด เรื่องซิสกาของนักเขียนชาวอังกฤษมารีคอเลลี่ เล่าถึงโศกนาฏกรรมความรักของนางระบำที่ถูกคนรักสังหารเป็นวิญญาณในสุสานของพีระมิด กระแสดังกล่าวส่งให้นิยายเรื่องดังของไทยอีกจำนวนไม่น้อยที่มีลักษณะดัดแปลงมาจากต่างประเทศถูกให้นิยามว่ายืมพล็อต จนเกิดข้อถกเถียงถึงความเป็นต้นฉบับที่แท้จริงในงานวรรณกรรม
การเข้ามาของกฎหมายลิขสิทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ทำให้วรรณกรรมในยุคก่อนหน้านั้น ถูกตั้งคำถามแล้วก็ข้อสังเกตค่ะ เกี่ยวกับความคล้ายคลึงกันของพล็อตเรื่อง หากในแวดวงวิชาการที่มีการศึกษาเรื่องของวรรณกรรมเปรียบเทียบ สิ่งนี้กลับสะท้อนให้เห็นถึงการส่งต่อนะคะ อิทธิพลของงานศิลปะผ่านยุคสมัยค่ะ
เพราะแบบไทยมันมันอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้นะครับในเมื่อวรรณกรรมที่เรียกว่านวนิยาย และเรื่องสั้นซึ่งเข้ามาในจริงๆมันมันมันกำเนิดมาไม่นานหรอกครับมันแค่ร้อยกว่าปีแล้วก็ ในเมืองไทยก็หยิบยืมมาจากเขาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดแหละในยุคแรกๆเราได้อิทธิพลมาอย่างชัดเจน นะครับเราได้โอเฮนรี่มาในเรื่องสั้นที่เป็นแนวหักมุมนะครับหลายๆเรื่อง บางเรื่องเอามาเลยอะพล็อตนะครับเช่นอย่างเรื่องสร้อยคอที่หายไป
การยืมพล็อตก็ไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่ใช่การยืม มันคือการที่เราใช้พล็อตเนี่ยพล็อตซึ่งซึ่งมันมีอยู่ไม่เกิน ยี่สิบ พล็อตเนี่ยมาสร้างงานที่มันเป็นของนักเขียนเอง อย่างงานของคุณนิดา รักเดียวของเจนจิรา ก็มาจากเจนาย นักเขียนนวนิยายแนวแนวนี้ในช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นนักเขียนที่เรียนเมืองนอกมา หรือว่าเป็นลูกเจ้านาย ก็คือเป็นคนชั้นสูงของสังคมนั่นแหละ แล้วก็นำงานพวกนี้มาดัดแปลงให้คนอ่าน โดยที่ยังไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ใดๆ
แม้ในอดีตการยืมพล็อตหรือใช้งานเขียนต่างชาติที่เคยได้อ่านเป็นต้นแบบจะเป็นสิ่งที่นิยมของนักเขียนในยุคเริ่มต้นวรรณกรรมสมัยใหม่ของไทยเมื่อเกือบร้อยปี ไม่ว่าจะเป็นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็เขียนนิยายการเมืองอย่างไผ่แดงขึ้นมาโดยมี The Little World of Don Camillo ผลงานของ จิโอวานิโอ กัวเรซีนักเขียนอิตาลีเป็นต้นแบบ หรือสาวเครือฟ้าพระนิพนธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ก็มีที่มาจากโอเปร่ามาดามบัตเตอร์ฟลายของปุชชินีคีตกวีอิตาลี แม้แต่นักเขียนหัวก้าวหน้าอย่างศรีบุรพา ก็ได้เค้าโครงของ Poor People ผลงานนักเขียนรัสเซียฟีโอดอร์ ดอสโตเยฟสกี้ มาเปลี่ยนเป็นนิยายเรื่องสงครามชีวิต หากในยุคปัจจุบันที่การยืมพล็อตเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ยากขึ้น นักเขียนรุ่นใหม่อย่างปองวุฒิ รุจิราชาคร เจ้าของนิยายที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายซีไรต์ก็ต้องอ่านงานเขียนให้หลากหลายขึ้น ขณะเดียวกันก็ไม่ยึดติดกับผลงานต้นแบบ เพราะนักอ่านยุคนี้สามารถตรวจสอบงานประพันธ์ได้ง่ายขึ้น นักเขียนจึงต้องทำการบ้านเป็นเท่าตัว
ได้ยิ่งถ้าเกิดคนจะเริ่มทำงานสร้างสรรค์ใหม่ๆอ่ะควรจะเปิดตัวเองให้กว้างมากที่สุดนะครับเพื่อรับสารหลายๆแบบ แล้วจากนั้นเอาข้อมูลหลายๆแบบมากลั่นกรองรวมกันอะไรเงี้ยเพื่อแปลเป็นเป็นเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองอ่ะยุคปัจจุบันนะฮะส่วนมากก็มักจะแบบว่า ยอมรับหรือพูดกันมาก่อนเลยว่าแบบนี่อันเรื่องนี้เขียนโดยมีเพราะว่าไปอ่าน ของคนนี้มาหรือไปดูหนังเรื่องนี้มาเลยได้แรงบันดาลใจอะไรเงี้ยคือคนคนยุคใหม่ที่ตื่นตัวกับ เรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเขาเขามักจะบอกอย่างนั้นว่าบอกไว้ก่อนเลยว่างานนี้ตัวเองทำเพื่อทริบิว ผลงานนี้ของคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเราเห็นในตัวการเคลื่อนนะฮะการเคลื่อนของเรื่องราวของพล็อตเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้คนเกิดความสนใจในวรรณกรรมซึ่งมันกว้างออกไปมากกว่าเล่มที่เขาอ่าน พอเขาอ่านเล่มนี้เขาจะอ่าน อ่านไปอ่านอีกเล่มหนึ่งอ่ะที่ถูกพูดถึงนะครับว่าเฮ้ยมันเฮ้ยมันมีอะไรคล้ายกันไหมมันมีอะไรที่เทียบกันไหมมันมีอะไรที่แตกต่างกันแล้วก็ ข้อดีข้อเสียของมันอยู่ตรงไหนในแต่ละเล่มอะไรเงี้ยครับ
บริบทสังคมและยุคสมัยยังมีส่วนกำหนดทิศทางการสร้างงานเขียนไม่น้อย เช่นพล็อตเรื่องแนวปัจเจกที่ว่าด้วยความเหงาในจิตใจของมนุษย์ ในงานของนักเขียนชื่อก้องฮารุกิมุราคามิ ซึ่งได้รับความนิยมและมีอิทธิพลต่อนักอ่านนักเขียนไทยในยุคนี้ หากภายใต้แนวคิดแบบโพสต์โมเดิร์นที่เชื่อว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ การเดินตามร่องรอยความคิดจากอดีตจึงนับเป็นความท้าทายให้นักเขียนต้องใช้พลังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆด้วยแนวทางของตัวเอง อัญชลี โปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน